สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ ผมจะมา พูดถึงหุ้นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นหุ้น ยักษ์ใหญ่นะยักษ์ใหญ่ใน ในเขาเรียกว่าอะไร การซื้อพวกทรัพย์นะเออคนอยากซื้อขายทรัพย์พวกเนี้ยพวกอสังหาอะไรเงี้ยต้องเจ้านี้เลยนะ ใหญ่ที่สุดเลยล่ะนะก็คือ BAM นะครับวันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยบวกขึ้นมา สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมล่ะทำไมเขาถึงขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า BAM งบก็ประกาศวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะ บวก มากกว่าที่คาดการไว้นะบวกมากกว่าที่คาดการไว้ คาดการไว้เนี่ยประมาณแปดร้อย ล้านนะอันนี้ได้มาพันล้านนะและเซว่าพันล้านแล้วทำให้ยอดรวมนะ year on year โตขึ้นจากปีที่แล้ว สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าราคาเขาก็มีโอกาส ขึ้นไปอยู่เหนือจุดสูงสุดของปี ที่แล้ว นะเหนือจุดสูงสุดของปีที่แล้วนะครับคราวนี้ เรามาดูงบแบบเต็มๆนะครับงบแบบเต็มๆคืออันนี้ set dot or dot th ได้เพิ่มเข้าไปแล้วนะอ่ะตัวนี้กำไรสุทธิเป็น จาก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะเป็น สองพันหกร้อย ล้านเพิ่มขึ้นมา สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ราคานี่เห็นไหมเห็นไหมราคามันยังไม่เพิ่มใช่เปล่า ราคามันยังไม่เพิ่มนะครับ ราคามันยังไม่เพิ่มถ้าเพิ่มขึ้นไปก็ เทียบ เทียบ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ไหม ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็มีเพิ่มอีกสักประมาณหกบาทเจ็ดบาทอะไรเงี้ยนะ หกบาทเจ็ดบาทคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ อันนี้คร่าวๆนะครับ กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นนะเรายังไม่พูดถึงไม่พูดถึง หกหนึ่งหกสองนะเทียบ กับหกสามเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นนะครับมันดีขึ้นนะแล้วคราวนี้ ไอ เอ เอ Consensus นะครับสิบเอ็ดเจ้าบอกให้ซื้อสิบ บอกให้ถือหนึ่งนะ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทซึ่งตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดบาทพอดีอยู่ตรงต่ำสุดนั่นแหละสูงสุดคือเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดบาทเออ มันก็ใกล้เคียงนะถ้าเอาราคาของปีหกสาม อ่าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบแปด บาทประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งก็ตรงกันนะกับจุดสูงสุดที่เขาเคยให้นะที่เขาให้คือ ยี่สิบเจ็ด บาทนะคราวนี้เรามาดูกราฟกันดีกว่า กราฟเนี่ยใน time frame day นี่ขึ้นวันแรกเลยนะครับขึ้นวันแรกเลย นะ ถ้าจะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อต้องเป็นสองเขียวถูกไหมสองเขียวคือ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์จะเป็นสองเขียวนะจะเป็นสองเขียวนะครับโอเคเรามาดูภาพ ระยะยาวกันก่อนภาพระยะยาวเป็นไงครับ coming back แล้วตัว BAM เนี่ย นิ่งๆนะ sideway sideway เนี่ยถ้า time frame ถ้า time frame อ่า day เนี่ย sideway แอบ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 ขึ้นแอบแอบขึ้นแอบแอบขึ้นมาเรื่อยๆนะแอบขึ้นมาตั้งแต่สิบห้าบาทอะ มองภาพไหมแอบขึ้นมาตั้งแต่สิบห้าบาท จากจุดต่ำสุด นะขึ้นมาถึงตอนนี้ พี่แกแอบขึ้นมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะครับเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็เริ่มเก็บเห็นไหม เริ่มเก็บตั้งแต่ กันยา กันยา ถามว่ากันยานี่งบ งบออกอย่างยังนะแต่ว่าน่าจะรู้แล้วล่ะ นะของของ ของ คิว สี่ ใช่ไหม คิว สี่ นี่น่าจะเห็นแถวแถวพฤศจิกาเนี่ยกลางกลางเดือนพฤศจิกา ปึ๊บเห็นละอ่ะก็เริ่มเริ่มไต่ขึ้นไปละเนาะ อืมนะครับ แอบมาสักพักแล้วนะบวกมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละคราวนี้เรามาดูกันนะครับใน time frame ใหญ่ นะใน time frame มันจุดที่เขาเคยทำให้ผู้คนติดกันเยอะแยะมากมายอยู่ที่สามสิบหกบาทสามสิบสตางค์นะ จุดต่ำสุดของรอบนี้คือ สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์นะครับแนวต้านอยู่ตรงไหน แนวต้านอยู่ตรง นี้ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์แล้วก็มีตรงนี้ที่โผล่แหลมๆขึ้นมาใช่ไหม ยี่สิบหกบาทสามสิบนะครับ ถามว่า time frame ใหญ่มองเป็นยังไง มองภาพเป็นยังไงยังยังไม่ค่อยชัดนี่แต่ว่าถ้า สวิตช์มาที่ time frame week เราจะเห็นชัดเจนว่าเขาเป็นแนวโน้ม อะไรครับ แนวโน้มอะไร Sideway ถูกไหม แนวโน้ม sideway นะครับ แบบนี้มองในกรอบนี้ก่อน นั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ถูกไหม มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ถูกไหม แนวนี้น่าจะได้เห็น นะครับแนวนี้น่าจะได้เห็นจุดสูงสุดของปีหกหนึ่งก็คือแถวนี้ใช่ไหม นะครับ แล้วดีกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไงก็ช่วงนี้พอดี ช่วงนี้พอดี ถูกไหม ก็มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ นะ มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะ แต่ถามว่าจะไปตรงนี้ไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าณจุดจุดนี้ อาจจะ ยังนะ เพราะว่า จำได้ไหม งบของ ปีหกหนึ่งหกสองเนี่ยเขากำไร ห้าพัน หกพัน ล้านอ่ะ แต่นี้ ครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับ ครึ่งหนึ่งอ่ะ นะ คงยังยังยังไม่ได้ไปรับอ่ะนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกัน คงยังไม่ได้ไปรับนะครับ แต่ว่าแนวนี้มีโอกาสได้เห็นนะ มีโอกาสได้เห็นนะครับ มาดู time frame day เห็นไหม ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ time frame day ก็ ก็ดีนะ ก็ดี ถือว่าเยี่ยมเลยแหละ อ่ะ ไม่ยากนะ ตัวนี้ไม่ยาก วิเคราะห์ไม่ยาก อ่านกราฟไม่ยากนะ ระยะสั้นนะครับ ใน time frame day ต้องมีสองเขียวเป็นสัญญาณการเข้าซื้อ คือ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์จำไว้ดีๆนะ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์นะ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสตางค์ อ่ะ เป็นสัญญาณออกตัว อ่า สัญญาณออกตัวนะ นะครับ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์แนวเป้าหมาย ยี่สิบสามบาท เจ็ดสิบ ยี่สิบหกบาทสามสิบ สองแนวนี้ก่อน มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะครับ ระวังแนวต้านตรงแบบนี้ มีโอกาสตบลงมาได้ ตบลงมาใช่ไหม มีโอกาสตบลงมาได้ แต่ว่าถ้าผ่านได้ก็นี่เลยนะ ยี่สิบหกบาท สามสิบสตางค์นะครับ กราฟส่วนมากชอบทำ symmetry นะ symmetry หมายถึงว่าสมมาตรนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นปุ๊บ มาแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ก็ จะลักษณะแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะขึ้น มาแบบนี้ แบบนี้หรือเปล่า เนี่ยมันจะสมมาตรกันนะ สมมาตรกัน แล้วค่อยไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น แนวนี้เฝ้าระวัง อืม แนวนี้เฝ้าระวังนะ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบนะครับ ถ้าผ่านไปได้ ยี่สิบหกบาทสามสิบนะ มันก็จะใกล้เคียงกับทาง ไอ เอ เอ Consensus ที่ให้มาว่า แถวเนี้ย นะ ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ แล้วก็ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ราคาเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ก็แถวๆนี้เห็นไหม ก็เป็นแนวต้านพอดีนะครับ ตรงกัน ตรงกันนะ ยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์นะครับสำหรับตัวแบมเป็นสัญญาณการออกตัวนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนผมมี สอง ช่องทางนะครับ ก็คือ สามารถสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลย สิ่งนี้ผมก็จะมี การบ้านตอบแทนให้เล็กๆน้อยๆนะ เป็นการบ้านหุ้นให้นะครับ เอาไปพิจารณานะ หรือว่า ใครชอบสไตล์แบบนี้นะกวนๆแบบนี้นะ พูดสั้นๆห้วนๆตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมนะ กด donate เข้ามาที่บัญชีธนาคารผมได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากเรียนรู้วิธีการอ่านกราฟ แบบนี้นะ ก็สามารถติดต่อมา สอบถามได้นะครับไอ้อยากเรียนเนี่ยต้องทำยังไง ผมทิ้งลิงก์ ไลน์ไว้ด้านล่างให้นะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ